สติกเกอร์ที่ทางร้านมีนะคะ จะมีสองวัสดุก็คือสติกเกอร์ สาม เอ็ม กับสติกเกอร์ PVC ค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ PVC ค่ะ ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือตัว PVC อะค่ะ เนื้อจะบางกว่า แล้วก็จะมองเห็นทะลุ artwork นะคะ ด้านหลังเมื่อติดแล้ว เดี๋ยวจะทดลองติดให้ดูค่ะ ตัวนี้กาวหลังนะคะ จะเป็นสีขาว มองทะลุแสงได้ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม ค่ะ เนื้อจะหนากว่านะคะ กาวข้างหลังจะเป็นสีเทาค่ะ แบบทึบแสง แสงจะส่องผ่านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะทดลองติดให้ดูค่ะ จะเห็นว่า สาม เอ็ม จะทึบกว่านะคะ PVC จะทะลุแสงออกมามากกว่า แล้วก็ด้านหลังของ สาม เอ็ม จะเป็นสีเทา ส่วนของ PVC จะเป็นสีขาวค่ะ นี่คือข้อแตกต่างค่ะ